ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ เควินเดอร์บรอยนะครับผม เปลี่ยนทีมกันเลยนะ เปลี่ยนทีมกันเลยโหล่ากว่าจะได้ เหนื่อยเหมือนกันลุ้นเหนื่อยไม่ใช่หรอกลุ้นเหนื่อยกลัวไม่ได้นะครับผมว่า มันโอ้ถ้ามันเหมาได้ผมเหมาไปแล้วเอาจริง แต่มันได้แค่ดีละ3ครั้งคือลุ้นแบบขอเหอะ <laughs> ขอเหอะเอาจริงนะมีเงินเยอะแค่ไหน ถ้ามันไม่ได้จริงมันก็คือไม่ได้ด้วยมันได้แค่3ครั้งจริง แต่ตามพวก epic เนี้ย epic คือมีเงินเยอะมันก็ได้ไป ถ้า feature เขียวเนี่ย มีเงินเยอะแค่ไหน ถ้าดวงมันไม่ได้ มันก็คือไม่ได้ แต่ดวงผมแม่งมา แต่ก็หนักหน่อย <laughs> สองสามไม่ดีนะครับผม โอเคเดอะบรอยเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการล่าจริงนะครับผมดูจาก stat แล้วแม่งโคตรโหด นะฮะมาเท้าขวา ตัวสร้างสรรค์เกมอยู่แล้วนะครับผม101นะ นะฮะ101นะ เกมรุก86 ball control 92 เลี้ยงบอล82แล้วกับตัว87ส่งสั้น97 เปิดบอล99 ปกติส่งสั้นมันจะอยู่ประมาณ96นะ แต่ผมมีบูทอาร์เตต้าไง โอ้โหเหมาะเหม็ง97 เปิดบอล99 เชี่ยบ้าไปแล้วนะจบสกอร์85โอ้ยิงไกลมาแน่นอนนะครับผม ก็ต้องเตะ82ความโค้ง91ครบเครื่องนะเอาจริงครบเครื่องนะเกมรุกแต่เกมรับไม่ได้แค่นั้นเอง เกมรับไม่ได้นะของเกมแต่เกมรุกเนี่ยโหดโหดจัดเลยอะนะเกมรับเนี่ยได้ความดุดันขึ้นมานะฮะ speed 74 speed ต้น76พลังการยิง93นะแข็งแกร่ง73 balance 77 แล้วก็ stamina 85 ยิงไกลน่าจะหวังผลได้ดีกว่าเวอร์ชันอื่น นะฮะ skill ก็จะมี sole control นะฮะมียิงไกลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งเปิดบอลริมเส้นไซด์ก้อยเปิดบอลแม่นโอ้โหกัปตัน super sub โอ้โหเปิดบอลมาเต็มอ่ะคือ skill จ่ายบอลคือโคตรเทพแล้วอ่ะหมดมาทุกอย่างจริงๆนะไซด์ก้อยไซด์โป้งได้หมดอ่ะ โอ้โห นั่นก็จ่ายบอลจริงแล้วก็มียิงไกลมาเสริม แต่จะคาดหวังการยิงไกล คาดหวังการจ่ายบอลที่โคตรจะเทพดีกว่า นะครับผม คาดหวังการยิงไกลที่โคตรจะเทพดีกว่านะโอเคไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผม ลุยโอเคครับผม มา
Well, it is a game which, in the grand scheme of things, may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is
เกมแรกสำหรับ The Bruyne เวอร์ชัน นี้นะครับผม คาดหวังไหม คาดหวังแน่นอน เพราะว่า 101นะ 101 เต็มผมว่าน่าจะเทพขนาดตัว
much pride around it.
99 ยังเทพ
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
เลยนะครับผม ภาษาอะไรกับ 101นะฮะ
It is the perfect soundtrack.
สุดยอดแน่นอนบอกเลยนะ ไปรอแล้วเทโอ้โหสาย
Such scenes here,
ก้อยสวยๆ
a sea of team colours, songs ringing down from the stands.
และมี skill super sub นะ ลุยเดียนะ
The tone is set
ปาดเข้าในเน มาคืนให้เดอะบรอย
for the 90 minutes ahead.
จะยิงสักหน่อยนะครับผม
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
เดอะบรอยฮะ ได้เข้าไหน ยิงแม่ สกัดดาวรุ่งตลอด นะครับผม
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
ยิงไกลสักหน่อยก็โดนตัด ตลอดนะ มา เปิดเกมมาก็
Crowd appreciates good football all round there.
ถือว่า ได้โอกาสยิงหลายจังหวะเลยนะครับผม เบลลิงแฮมฮะ
Walker spots it and intercepts.
กลับมาเป็นก็ เดอะบรอยวิ่งไปหลัง
And that's put paid to a promising move.
แต่บอลนะ จ่ายขึ้นหน้าโอ้โหมุมแคบมาก
They need to play this quicker in transitions like this.
มุมแคบ มากผมนึกว่ามันจะส่ง ติด ไม่ติดนะ
He is through here.
ไปครับผมปาดมา เดอะบรอยยิงโอ้โหไม่เข้าเชี่ยโอ้ยแต่ขึ้นเกมดีเลยอะนะ
It's been dropped. And he's
นี่ปะเป้ฮะ เควินเดอะบรอย สั้นๆ
It's Bellingham.
เอาไปคืน
Gets his pass away.
มา มีเป้อยู่ฝั่งนี้แหมจะจ่ายก็โดนตัดก่อนแต่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ดีว่ะ
Bellingham.
หลายๆอย่างรู้สึกว่าเข้ามือ นะรู้สึกว่าเข้ามือ
Now it's Neymar.
หรือดีอาร์ฮะ เดอะบรอยตอกส้น มา
Passes coming off in quick succession here.
เดอะบรอย
De Bruyne
จะแทงทะลุช่องเท่าไหร่ยังไม่ได้ครับผม
is a frustrated figure right now.
เสียบอลกลางสนาม
He just cannot get away. Be danger here.
เอานี่มาปั๊มมาได้อย่างนี้ เดอะบรอยคนเดียวยิงก่อนละกัน
It's a goal!
แหมโกเขาคิดอะไรอยู่วะ
And it has to be said, an absolute gift.
โกเขาคิดอะไรอยู่วะ นะให้เดอะบรอยยิงซะหน่อยสร้างผลงานซะหน่อยในเกมนี้แต่เล่นดีนะ รู้สึกว่าได้เลยอะนะครับผมเกมรุกแต่เกมรับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเพราะว่าเดอะบรอยเนี่ยไม่ได้เน้นเกมรับอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เน้นเกมรับอยู่แล้วแต่เกมรุกเนี่ยบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย รู้สึกว่าดีกว่า ทุกเวอร์ชันนะครับผมตัวเลขฟรีก็เล่นมาแล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีแต่เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเข้ามือกว่านะครับอะไรหลายอย่างมันด้วย overall ด้วยแหละ101แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจอะนะความมั่นใจมันเลยบังเกิด ก็เลยแบบโอ้โหดีของดีนะครับผมบอลมันก้าฮะ มาที่เบลลิงแฮมแท็กมาเดบรอยเอาข้าง รอไทยทะลุช่องโอ้โหขึ้น
Diaz.
เกม
He's through here.
สุดเกินสับเข้าใน
He's got away and De Bruyne!
เ ต็มคอโอ้โหเสียได้ยังไง วะ
Quick to recover this.
สุดว่ะ
Mbappe.
สุดว่ะเวอร์ชันนี้รู้สึกเล่นแล้วสนุกอะชอบอะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผมโอ้
Referee's had a look
โห
and he's blown his whistle for half-time.
ไม่ผิดหวังจริงว่ะรู้สึกเล่นแล้วสนุกอะ
So the end of the first half, both teams have had their moments.
นะ ได้ยิงไป 1 ลูกสำหรับเควินเดบ รอยนะครับผม
There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal,
เชี่ย ได้การ อยู่นะ ไป ล่ากันไปล่ากันของ ดี ของดีนะครับผมมีติด
and that is the state of it at the break.
ทีมไว้ไม่เสียหาย
1-0.
โอ้โหแต่ก็นะ
Well, this team has found a real rhythm to their game.
ดวงนะ ครับผม มีเงินไม่พอต้องมี
The players seem to have clicked well.
ดวงด้วยนะมา
There's good movement off the ball.
ต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะโอเค
The passes are sticking.
เกมครึ่งหลังเกมครึ่งหลัง
And we're off again.
ครึ่งแรกผ่านไปแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม
Well, 1-0 may be good enough, so...
ใช้ได้เลย ที่เรียบร้อยฮะบอลลงตอกส้น ตอกส้นสวยๆ
Hernandez.
เข้ากลาง ให้พี่เนไม่ถึงเรียบร้อยฮะอุ้ย
Hernandez. Walker.
โล่งโล่งก็
It's a decent chance to counter-attack.
ไปดีนะครับผมไปเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เอ็มบัป เป้
He's left his man.
วนกลับมาก่อน
That's played in low.
เรียบร้อยยังได้อยู่เข้าในแหม
De Bruyne.
อยากยิงไกลอ่ะนะครับ ผมแต่ยังหาโอกาสยัง
They want to make the most of this.
ไม่ได้ฮะ
Certainly made things interesting.
เดบรอยครับผม เดบรอย แทงทะลุช่อง
Well, this is to be expected, Peter, when you've got
ทะลุจริงๆแล้วก็เนย์มาร์ยิงติดเซฟอ่ะจ่ายสวยเหลือเกินนะต่อมาเป็นก็
Cooked.
มาให้เดบรอย
Now it's De Bruyne.
ออกข้างสวยๆแล้ว จ่ายสวยจริงนะครับผม
And the break is on. Find it, I think
เดบรอยครับผมเน ย์มาร์โอ้โห
it was a fine dive, and I don't think the keeper could have really planned for that.
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไป อีกแล้ ว
I think he's a bit unlucky in that instance.
โอ้ โหไม่จบว่ะ ไม่จบว่ะโอ้โหจ่ายดี มากเกมเนี้ยแต่กองหน้า
So we have a breakthrough.
แม่ ง
Now, how will things develop from here?
อะไรก็ไม่รู้ นะ
I just think beat the execution, though.
เรียบร้อยครับ ผม ออกข้างเด็ดออกข้างมาสวยๆเอ้าไม่ถึงปั๊มมาได้ปั๊มมาได้ลุยดิอาร์ต
Bergomi.
ออกมาเดบรอย
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
ไป แล้วนะครับผมจะได้ ยิงอีกไหมไม่รู้ เหมือนกันนะ โอ้โหดวงไม่ค่อยดีด้วยเกมนี้ เข้าในไม่ถึงใครเลยนะครับผม
He's found a way through.
โอ้เป็นเกมที่ เดบรอยเล่นดีอยู่คนเดียวจริงเกมเนี้ย
I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now?
เดบรอยโชว์เทพอยู่คนเดียวกองหลังค่อนข้างรั่ว นะ โอเคครับผมแหม
And that is it. The referee has seen enough.
มาโดนยิงช่วงท้าย ตลอด นะครับแต่เดบรอยเล่นดีมากในเกมนี้
Quite a game,
นะ
memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing turnaround.
เดบรอยเล่นดีมาก ได้ไป 7นะครับผมไม่มี assist ไม่มีอะไรทั้ง
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
นั้นแต่ได้ยิง 1 ลูก ว่าแต่จ่ายบอลโคตรเทพเลยว่ะ
It can be difficult at times playing in front of your own fans if you're not living up to the expectations.
นะรู้สึกว่าจ่าย บอลดีกว่าทุก เวอร์ชันเลยที่เป็นเดบรอย
And I think with confidence looking a little fragile at the moment, they were playing not to lose more than trying to win.
นะรู้สึกว่า เวอร์ชันนี้คือ the best แล้วอะเอาจริงนะ ที่ไม่ใช่รวม Showtime
And I think everything was just a letdown because of that.
นะครับผม the best แล้วใคร เปิดได้คือ สุดๆนะโอเคต่อเกมที่2กันนะ โอเคครับผม เกมที่ 2 สำหรับเควินเดบรอยนะครับผม
Well, there is a point in every campaign of startling clarity.
เกมแรกเล่นดีถึงจะแพ้ก็เถอะแต่โอ้โห
Gone is any margin of error,
รู้สึกว่าเล่น แล้วรู้สึกว่า
and we are faced with absolutes.
ใช่คนนี้แหละตัวหลักขาดไม่ได้
Anything but a win, and it is all over.
แน่นอน นะเค วินเดบรอยมา เกมนี้เกมที่
Those are the cold,
2นะครับผม
hard facts.
เกมที่2แนะนำให้ไปล่ากันนะ
And nobody in this atmosphere can concentrate on protecting the ball.
ไม่ผิดหวังนะครับผม ปอปเป้ฮะ มีเดบรอย วิ่งทำทางอยู่
Then again,
เอ้ยใครว่าเกินนี่ หว่า
he was being very closely marshalled.
ใครว่า เกินนี่หว่านะครับผมเดบรอยอยู่นี่ ดีดออกข้างสวยๆชนกันได้ฟาวล์ป่าวะโ
Now it's Son Heung-min. Son Heung-min in a definite foul there.
อ้เสียฟาวล์ เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยโคนามิควรแก้นะ คือบอลอ่ะมันเตะไปแล้วแต่มาชนอย่างเงี้ยมันควรจะได้ฟาวล์ไม่ใช่ไปเสียฟาวล์ เกม ติดแค่เรื่องจังหวะฟาวล์ไว้เลยจริงๆโคนามิ บางจังหวะไม่ควรฟาวล์ก็ฟาวล์บางจังหวะน่าได้ฟาวล์ก็ไม่ได้ มันก็แปลกๆหน่อยนะครับผมนี่มาครับผมมา โรลิงเฮียมะ ก็มาวินก็
Camavinga
ไป ให้พี่
moved forward and quickly so.
นีออกมาให้เดอบรอยให้
Son Heung-min.
ซอนเปิดเข้าใน
Great chance with a header!
ยิงโอ้โห ไม่เข้า
Good delivery, but no joy.
แหม เชื่อมเกม ต่อบอลกันดีเหลือเกิน
No, that was a slick move, and there were several options in the box to
แน่แต่สกอร์ไม่มา สกอร์ไม่มาหรือว่าเนย์มาร์มันจะไม่โกงเลยวะแรกๆมันโคตรโกงเลยนะ
pick out.
เดบรอยฮะ
Accepted.
ข้างไป
Son Heung-min.
กำลังก็ ไป
They want to be quick here.
โอ้โหต่อบอลกันดีเหลือ
It's breakaway time.
เกิน ต่อบอลกันดีเหลือเกินนะครับผม เดบรอยลงมาไล่โอ้โหแย่งบอลได้ด้วยนะครับผม
It's Casemiro.
นะลงมาแย่งบอลได้ด้วยเปิดข้างฮะถึงไหม
Camavinga. Out to the left it goes.
ถึงดีเดบรอยแทงให้อีก สวยๆอีกที
Looking for options for movement.
โล่งๆโล่งๆ
He's shifting through the gears here.
ปาด มายิงไม่เข้าอีกเหรอ
Great hit! Well, the ball's come loose here.
โอ้ผมต้องไปยิงยังไงถึงมันจะเข้าวะเนี่ยหลายเกมแล้วไม่คมเลยว่ะ เล่นดีมากแต่ยิงไม่คมเลยว่ะต้องไปทำยังไงวะเนี่ย
Now it's Bellingham.
มาครับผม ไม่ได้ไม่ได้ นี่มาฮะ ตอกส้นมา เดอบรอยไม่ถึง
Passes short and sharp.
เดอบรอยเข้าใน สั้นๆสั้นๆนี่มาเปิดออกข้าง
Bellingham. Over to the left.
เดอบรอยวิ่งแทงไปอย่างนี้ ยกมาขึ้นโมงโอ้โหกูต้องยิงยังไงถึงจะเข้าวะเนี่ย
Tries to get it clear.
เอาจริงนะเป็นหลายเกมแล้วโอ้โหเชียร์หลุดเดอบรอยครับผมไป จังหวะสวนกลับนะฮะ
Son Heung-min.
จังหวะสวนกลับมีใครพอวิ่งได้บ้างได้เงียมอะ
They'll want to make the most of this turnover.
โอ้ยล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าไป แล้วนะครับผม
Neymar gets flagged offside.
แม่คือเล่นดีทุกอย่างจริงเอาจริงนะผมเล่นดีทุกอย่าง แต่ขาดแค่ความคมในการจบสกอร์ว่ะ หรือว่าพวกเนย์มาร์มันโดน drop ไปเลยวะ เอาจริงที่ผมใช้เนย์มาร์คือความคมที่แบบสุดยอดเลยนะมันโหม่งก็ได้มันยิงก็ได้แต่หลังๆมาเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะครับผมถึงจะจ่ายดีแค่ไหนแม่งก็ไม่เข้า นะคือเกมเนี้ยเดบรอยเล่นอยู่เกมแรกนะแต่ผมก็งงว่าทำไมผมยิงไม่เข้าหลายลูก นะโอเค สอนนะผมสั้นๆให้เดบรอย
Looking to break out here.
เดบรอย มา นี่มาจ่ายไม่ดีอีกนะครับผมโอเค
Well, and it's half-time here.
จบเกมครึ่ง แรกแบบ
Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it.
ไม่ค่อยพอใจกับผลงานของทีม นะแต่เดบรอยจ่ายเทพมาก คือง่ายเดบรอยแม่งเล่นดีอยู่คนเดียวอ่ะตอนเนี้ ย
Plenty for the key figures to mull over,
แต่กองหน้ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะแม่ง
but it remains goalless.
หลายวันแล้วเอาจริงจ่ายดีแค่ ไหนจ่อๆแม่
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
งก็ไม่เข้า นะ ต้องทำยังไงต้องไปฝึกยิงใหม่
It is 0-0 here at half-time.
เนี่ย ดูดิจ่ายแม่งโคตรแม่น
And we are already promptly back underway.
นะเดบรอย คือ ตัวที่แบบโคตรดีอ่ะ นะ
So deadlock still as the second half begins.
มา ลูกนี้แหละ ยิงเองละกันปั่นโค้งๆติดเซฟอีก
It's loose now and they want to get it back.
ยอมละโอเค ยอมนะครับผมไม่ต้องจะเซฟ ขนาดนี้
It's a pretty loose pass. Camavinga.
เดบรอยครับผมพลิกได้ไหม
De Bruyne.
แทงมา ให้เดบรอยไม่ถึง ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงอีกโอ้โห
Manchester United have it back and they can go again.
ชีวิตนี้ เดบรอยไล่ครับผมเอาไปไล่บอลนะ แต่ไล่เยอะไม่ดีครับผมเหนื่อยง่ายเดบรอยพลิกมาได้นี่มายกมาให้เดบรอย
Rashford.
คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
Now that's well seen too.
เนี่ย
De Ligt.
จริงต้องเดบรอยเป็นคนยกให้ไม่ใช่หรือ
Pass isn't the best.
นะเดบรอยครับผม
Now it's De Bruyne.
เอาข้ามไปก่อนแล้วกันซอนมิน
Played out to the left flank.
ซอนมาเด
Skips one in.
บรอยจ่อๆโอ้โหนะครับผม ต้องไปฝึกจริงมาใหม่แน่ๆ
Decent chance, made possible by a very decent goal.
เลยนะยิง แบบไหนก็ไม่เข้าจริงๆฮะ
Well, the quality of the supply has been acknowledged.
ยอมตัวเองครับผมยิงแบบไหนก็ไม่เข้าว่ะ
Shame that's when the quality ended.
นะทำทุกวิถีทางเดบรอยครับผม มา
And we have our very first corner.
ลูกนี้แหละจะเข้า ลูกสูตร ลูกสูตรโอ้โหหัวโมงเลยเหรอนี่มาครับผม
Remains 0-0.
นี่มาวิ่งเดบรอยแทง แล้วก็คืนมาให้เดบรอยเฮ้ย
And here's Neymar. De Bruyne. He's had a shot!
โอ้โห กูว่าแหละคนไม่ให้กูเข้าเหอะจ่อๆขนาดนี้ โอ้โห จริงนะ ผมเหนื่อยว่ะ
It's their second corner of the game.
เหนื่อยกับการยิงประตูว่ะมันไม่เข้าสักทีว่ะ นะ โอ้โห
Manchester United can counter promptly here.
เดบรอยจ่อๆไซก้อยสวยๆไม่เข้า ต้องยิงแบบไหน
De Ligt.
เดบรอยครับผมมานี่ มา
That's a passing here, really easy on the eye.
แทงทะลุ ช่อง ไม่ หลุดนะเดบรอยครับผม
De Bruyne.
นี่มาโอ้โหจ่ายไปไกลซะเหลือ
Passing nice and neat.
เกิน ยังได้อยู่ยังได้อยู่นี่มาวิ่งสิพ่อหนุ่ม รอนี่มาวิ่ง
Don't you just love the...
He's through now, is he in?
เดอบรอยฮะ ให้เนย์มาร์แล้วกันสั้นๆ
Well, they deserve an awful lot of credit for their commitment to the cause, but it's a goal credit that would be most welcome now.
เนย์มาร์เปิดไป ให้ซอน ซอนจะส่งให้ใคร อะ ส่งขึ้น หน้าไปดี ล้ำหน้า หรือมั้ง ที่เดอบรอยฮะ
He's in space and looking for options.
ปัดเข้าในสวยๆ เนย์มาร์อยู่คนเดียวกูก็ยังจ่ายไม่ถึงอีก
Concentration levels are very good, and so is the both sides
โอ้โหยอมแล้วครับ ผม ที่เดอบรอยเอาจ่าย
might have to settle for a draw here, although they're still accurate pass.
มาอย่างนี้ จะโดนไหม เนี่ย โอเคครับผม เป็นเกมที่น่าหงุดหงิดมาก
And that is that.
สำหรับการยิง ประตู
Well, it looked 0-0 from a fair way out.
โอ้โหผมต้องไปฝึกไปใหม่ผมต้องไป
Little craft or guile or penetration.
ฝึกมาใหม่ จริงๆ คือเล่นดีทุกอย่างเดอบรอยคือเทพเทพชิบหายอะ
Defence is largely untroubled. It's goalless. How do you look back on the game then, Jim?
เดอบรอยเทพชิบหาย โอ้โห
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
นะได้ไป7 คือโคตรเทพแต่ ผมยังงงตัวเองว่าทำไมผมยิงไม่เข้านะครับผม ผมเป็นเกมที่หงุดหงิดมากครับ
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
คือทุก คนเล่นดีหมด แต่มันยิงไม่เข้าจริงๆฮะ กองหลังเขาดีไหมดวงว่ะจริงๆนะผมว่าเป็นที่ดวง นะครับผมเป็นที่ดวง นะเนย์มาร์น่าจะต่ำสุด ขู่เบลลิงแฮมเหรอ นะฮะพูดแต่เดบรอยต้องยอมรับว่ามาตรฐานแม่งโคตรดีอ่ะจริงๆมาตรฐานโคตรดีอ่ะไม่ผิดหวังจริงเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังจ่ายบอลขึ้นเกม คือสุดคือบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้โกงมากนะแต่ต้องหากองหน้าดีๆหน่อย <laughs> มันจริงแต่มันเป็นน่าจะเป็นที่ผมคนเดียวแหละคือผมมันยิงไม่เข้าอ่ะผมยอมตัวเองมากบางวันก็ยิงกระจุยยิงกระจายบางวันก็เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ ยิงเท่าไหร่ก็ตรงกรอบนะแต่ก็โดนโน่นโดนนี่ไม่เข้าสักทีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเดอะบรอยเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าโกงนะครับผมโคตรดีอะนะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's